สู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตนนครมิวนิกสหพัาานธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานเวลา8นิกา45นาทีวาน,นี้ตามเวลาท้องถิ่นของน,นครมิวนิกสหพัาานธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งช้ากว่าประเทศไทย5ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสิณีนาถพิราชกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงแรมฮิลตันมิลวิคซิตี้ในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์เอกอักรศาสนูประมพกที่ทรงมีพระราชอนุรณ์คำนึงถึงประโยชน์และคุณค่า ในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ส่งสอนให้รู้ทุกข์ตามความเป็นจริงและการดับทุกข์จึงทรงสาะ,ะแสวงหาและส่งค้นพบหลักธรรมแห่งความดับทุกข์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านหลักปฏิบัติธรรมนาวาจึงได้พระราชทานโครงการธรรมนาวาวังเพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้ดำเนินตามรอยองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสู่ความดับทุกข์และให้เป็นหลักปฏิบัติในชีวิต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีส่งเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาโครงการซึ่งในครั้งนี้คณะสหาภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของหลักธรรมพระราชทานนี้จึงขอรับพระราชทานมาเผยแผ่แก่คณะพระธรรมทูตและพุทธศาสานิกชนในทวีปยุโรป ภายในงานแบ่งกิจกรรมเป็นสองช่วงคือช่วงเช้าเป็นการบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมะนาวาวาังสู่การตืร่นรู้และเล่าถึงความเป็นมาของโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตโดยพระราชยานวัชระชิโนพาส สำนักศึกษาธรรมดอยธรรมะนาวาและคณะพระสงฆ์ซึ่งมีการแบ่งปันเทคนิคและประสบการณ์ในการนำหลักธรรมะนาวาวางังซึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในลำดับแรกมาฝึกปฏิบัติจนทำให้พบกับหนทางดับทุกข์ในใจทำให้เกิดการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามแนวทางอริยสัจสี่มชายดับทุกันทห นอกจากนี้มีการบรรยายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในหัวข้อธรรมะนาวาวังสู่การตื่นรู้โดยวิทยากรและคารวะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งเป็นผู้ที่เคยฝึกตามหลักธรรมะนาวาวังส่วนช่วงบ่ายมีการแบ่งกลุ่มสนทนาธรรมเป็นการตอบคำถามแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับธรรมะ การฝึกปฏิบัติตามหลักธรรมนาวาวังโดยมีสมเด็จพระราชาคณะและพระสงฆ์ทรงสมศรรณศักดิ์จากประเทศไทยรวมถึงพระธรรมทูตไทยในยุโรปที่มาจากประเทศต่างๆอาทิออสเตรียสวีเดนสหราชาอาณาจากักรเยอรมนีเนเธอร์แลนด์และอินเดียเข้าร่วม102รูป โดยพระธรรมทูตในยุโรปที่มาร่วมการสนทนาธรรมในวันนี้ส่วนใหญ่เคยศึกษาธรรมะนาวาวังมาแล้วในเบื้องต้นและให้ความสนใจอยากจะรับแนวทางไปช่วยเผยแผ่ในวัดต่างๆ หลังการแบ่งกลุ่มสนทนาได้มีการสรุปและตอบคำถามในการนำแนวทางธรรมะนาวาวังไปปรับใช้เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติและเผยแผ่แก่ผู้ศาสนิกชนให้ได้มีภูมิคุ้มกันและเจอทางแห่งการดับทุกข์โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ร่วมกับคณะสงฆ์ประกาศพระปริศ ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพัรษาวันที่3มิถุนายน2568พื่อกาประเสริฐของข้าพเจ้าสำหรับการจัดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่การตื่นรู้ยุโรปพระธรรมทูตครั้งนี้จะช่วยให้พระธรรมทูตได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และตระหนักถึงคุณค่าแห่งธรรม,มะพระราชทานและได้น้อมนำเอาหลักธรรมไปเผยแผ่แก่ประชาชนในภาคพ,พื้นยุโรป ในฐานะพระธรรมทูตซึ่งเป็นผู้มีบทฝาาสําคัญต่อการถ่ายทอดพระธรรมคําสอนอันงามในเบื้องต้นทั้งยังเป็นหลักที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เที่ยงตรงถูกต้องอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดทํารงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพุทธศาสนิกชนสืบไปพระบาท